กวงเส็ง บาย ดีโน่
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะฮะโน่กวงเสงวันนี้ผมจะพามาชมกับเจ้านี่ครับผมกับ Honda CR-V 2.0e ตัวขับ 4 คันนี้นะครับคันนี้เป็นรถปี 2013 นะครับผมเกียร์ออโต้คันนี้ออปชั่นจะดียังไงนะฮะสภาพเครื่องสภาพตัวรถจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยครับในคลิปนี้ฮะไปกันเลยครับ เอาละครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับผมคันนี้ฮะได้เป็นกระจังหน้า แบบรังผึ้งนะครับผมมาพร้อมชุดไฟเลนโปรเจคเตอร์นะครับ บอกเลยว่าขับตอนคืนส่องสว่างทางไกลได้อย่างมั่นใจแน่นอนครับผมแล้วคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับไฟตัดหมอกเดิมจากโรงงานนะครับผมบอกเลยว่าออปชั่นคันนี้จัดเต็มมากจริงๆฮะยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันในส่วนของรอบตัวรถกันเลยครับแล้วครับสำหรับในส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับผมคันนี้จะได้เป็นสีดำเดิมจากโรงงานนะครับ เรามาดูในส่วนของกระจกมองข้างกันนะกระจกมองข้างตรงนี้นะครับผมมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับเดิมจากโรงงานแถมไฟเลี้ยวตรงนี้เป็นแบบ LED ด้วยบอกเลยว่าออปชั่นคันนี้ จัดเต็มจริงๆฮะแล้วในส่วนของล้อรถนะครับผมคันนี้ได้เป็นแม็กขอบ 17 นะฮะเดิมจากโรงงานนะครับผมพร้อมยางปี 2020 ยางใหม่ดอกเต็มนะวิ่งไกลสบายๆนะครับผม แล้วคันนี้นะฮะในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับผมได้เป็นแบบดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับผม ยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของด้านในรถกันนะ เอาละครับอันนี้เรามาดูในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะครับผมคันนี้ตกแต่งด้วย two-tone นะครับซึ่งเป็นสีดำนะครับผมตัดกับสีเบจนะครับภายในตัวรถคันนี้เป็นระบบไฟฟ้ารอบคันนะฮะกระจกปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะฮะคันนี้ได้เป็นระบบ central lock นะครับมาพร้อมกับ Econ Mode หรือว่าโหมดประหยัดพลังงานนั่นเอง นะในส่วนของพวงมาลัยนะครับคันนี้จะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผมมี Cruise Control ให้ด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่า ภายในดูสะดวกสบายมากนะครับแถมเบาะนะฮะยังเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าแบบ8ทิศทางนะฮะ ในส่วนของเครื่องเล่นนะครับผมเครื่องเล่นของเจ้าคันนี้นะครับสามารถเล่น FM ได้ CD ได้ AUX ได้ปกตินะครับผมมาพร้อมกับจอแสดงผลเล็กๆนะฮะตรงช่วงด้านบนของคอนโซลกลางนะครับคันนี้สามารถ ใช้เป็นตัวแสดงผลกล้องถอยหลังได้นะครับผม แอร์ตัวนี้เป็นแอร์แบบปรับดิจิตอลนะครับ เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะฮะคันนี้ เกียร์ออโต้นะฮะ แบบ5 speed นะครับผม บอกเลยว่า นั่งสบายจริงๆนะฮะ ยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังกันครับ เอาละผมนี้ผมจะพาไปชมในส่วนของภายในที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะฮะ โหถือว่าที่นั่งสะดวกสบายมากครับผมช่วง headroom กับช่วง legroom นะครับถือว่ามีพื้นที่เยอะมากพอสมควรนะ อันนี้ในผมที่สูงขนาด171นะยังดูนั่งสบาย โอ่โถงมากนะครับผม และด้วยความที่ว่าภายในนะคันนี้ตกแต่งด้วยสีเบจนะเลยดูกว้างขวางยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผม ในส่วนของด้านหลังนะตรงนี้จะมีเป็นช่องแอร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นแบบแยกนะฮะ ในส่วนตรงนี้นะครับ เหมือนว่า สบาย ใครกำลังหารถใช้งานปีใหม่อยู่นะครับห้ามพลาดเลยนะครับผมคันนี้ ไงเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของ ที่เก็บ สัมภาระด้านหลังกันครับ และนี่ครับผมเป็นในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับคันนี้เป็นแบบ5ที่นั่งนะครับผมภายในจะเห็นได้ว่ากว้างขวางมากนะสามารถจุสัมภาระได้เยอะมากจริงๆนะครับผมสามารถจุสัมภาระกระเป๋าใบใหญ่ๆนะสามารถจุได้ถึง2ใบเลยนะครับในส่วนของตรงนี้นะฮะหรือว่าท่านใดนะครับผมต้องการพื้นที่ใช้สอยที่เพิ่มมากขึ้นนะก็สามารถ ดึง ตัดตรงนี้ได้เลยนะครับ ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะนี่ก็จะเห็นได้ว่า จะพับไปทั้งคู่และเรียบแบนราบไปเลยนะครับผม คันนี้นะบอกเลยว่ารถเดิมๆนะครับผมซอกในเดิมนะฮะ ไม่มีการชนพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อมาแต่อย่างใดนะครับผม คันนี้ ยางอะไหล่ได้เป็นล้อแม็กนะครับตรงรุ่นเลยนะฮะ แม่แรงอยู่ครบนะฮะบล็อกถอดล้ออยู่ครบหมดนะครับผมคันนี้ซอกในเดิมหมดเลยนะครับ ในส่วนของโช้คฝากระโปรงหลังยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมยังไม่มีการเสื่อมนะฮะ คันนี้น็อตเดิมๆฝากระโปรงหลังไม่เคยถูกแกะทำสีมานะครับ อันนี้ครับผม คันนี้ได้เป็นสปอยเลอร์โมดูโลแท้จากโรงงานนะฮะ บอกเลยว่าทรงสวยเข้ากับตัวรถมากเลยนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันครับ จะเห็นได้เลยว่าห้องเครื่องภายในนะฮะยังใหม่เอี่ยมนะครับผมคันนี้แห้งๆเลยนะไม่เยิ้มน้ำมันอย่างแน่นอนนะครับคันนี้บอกเลยว่าฝากระโปรงไม่เคยมีการแกะทำสีนะครับ อันนี้คานเดิมน็อตเดิมนะครับรอยเม็ดอาร์คเดิมสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานยังอยู่ครบหมดนะครับผม ในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตรนะครับ เป็นระบบขับเคลื่อนแบบ4ล้อหรือ 4 wheel drive นั่นเอง คันนี้ให้กำลังสูงสุดนะครับอยู่ที่ 155 แรงม้านะฮะ มี ABS มาให้นะฮะคันนี้สุดยอดจริงๆนะ ถือว่าสวยงามมากสภาพนางฟ้าจริงๆนะคันนี้ และทั้งหมดนี้นะครับผมคือเจ้า Honda CR-V 2.0E นะฮะ 4 wheel drive นะครับผมรถปี 2013 เกียร์ออโต้นะฮะ บอกเลยว่าใครกำลังตามหาเจ้าคันนี้อยู่หรือว่าใครกำลังตามหารถที่ไว้ใช้เที่ยวปีใหม่นะสิ้นปีนี้นะครับคันนี้เลยนะผมแนะนำเลยนะครับผม คันนี้นะสนนราคาอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับจากราคาปกติ 619,000 บาทนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผมขึ้นอยู่กับเอกสารลูกค้านะครับ คันนี้บอกเลยว่าผ่อนสบายๆนะฮะเพียงหมื่นนิดๆเท่านั้นเองนะครับผม84 งวดนะครับ ส่วนของแถมนะทางเรานะแถมฟรีทันทีนะครับผม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับฟรีน้ำมันเต็มถังนะครับพร้อมวิ่งยาวๆนะครับผมบริการหลังการขาย3 เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตรนะฟรีบริการรถลากรถสไลด์นะฮะ24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมไม่ว่าท่านจะอยู่เหนือใต้ออกตกอีสานทางเราสไลด์ให้หมดเลยนะครับผมนาน1 ปีเต็มเลยนะครับแล้วก่อนรับรถนะครับทางเราจะตรวจเช็คสภาพรถให้ทุกจุดนะครับตั้งแต่ช่วงล่างนะครับเครื่องเกียร์ภายในภายนอกระบบแอร์ระบบไฟฟ้านะเราจะตรวจเช็คให้หมดเลยนะครับผมพร้อมส่งมอบบอกได้เลยว่าลูกค้าท่านใดที่รับไปนะ ได้รถที่สภาพที่เยี่ยมมากแน่นอนครับผม หรือว่าใครอยากจะมาชมตัวรถนะครับก็สามารถมาชมกันได้ที่กวงเสงเต้นรถมือ2นะครับผมอยู่แถวถนนหทัยราษฎร์นะครับตรงข้ามกับซอยหทัยราษฎร์44นั่นเองหรือว่าใครอยากได้ location นะครับสามารถติดต่อได้เลยครับผม 0877452174 นะครับหรือว่า add มาได้เลยนะครับที่ทางไลน์นะ ID Line denoned นะครับผมยังไงนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ผมด้วยนะครับผมและรับรองว่าอาทิตย์หน้าจะมีรถ สวยๆมานำเสนอแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ครับผมโน่กวงเสงคงต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ